สวัสดีครับBANGBEAN PAPAIครับวันนี้เรา ก็มันอากาศร้อนๆครับไม่รู้จะทำอะไร ว่าจะทำไหมเนี่ยลาบมาม่าครับ ลองไปดูวิธีการทำเลยครับทำไปเลยครับ เราจะมี มาม่าเป็นยี่ห้อจาย่าครับ ผักชีฝรั่งครับ หัวหอมครับ ก็ข้าวคั่ว ก็นี่ก็ดีปีผงครับ น้ำปลาครับ แล้วก็จะมี ไก่สับครับ ให้เราทำการ ลวกไก่ รวนไก่ รวนไก่ ไก่สับครับ เพื่อที่จะเอาไป ใส่กับ มาม่าเราครับ ต่อไปก็เราเอามาม่าครับ เอาไปลวก รอให้มาม่าสุกได้ที่ก็ค่อย ยกมาผสมกับ ไก่ครับ ไก่ยอครับ ก็มันยกผักไว้ เราทำการลาบไก่ก่อนครับ ใส่ไก่ไป
เป็นชิ้นเยอะๆจ้ะ
แบบนี้เดียวให้เพื่อนอย่างเงี้ยนะ
แล้วก็ โซไก่ยอ
แล้วก็ใส่ไก่ยอแล้วก็ลาบไม่ใช่ใส่นี่ก่อน เทไปเลยนี่เทนี่ แล้วก็ใส่ข้าวคั่วแบบ ใส่เลยนะ <laughs> นิดเดียวกัน
น้ำปลาเนาะ
ไม่ต้องคลุกก็ได้ เอาใส่น้ำปลา เอาตามความชอบเนี่ย แล้วก็ใส่ นี่ดีพุ่ง ใส่ดีปีผมไป ไม่ต้อง
ใส่มาก็
มากเลย
ก็ มันจะบอกว่าไม่ต้องใส่มาก็
ใส่มากเลยปีผมมันยังมาเอาแดงๆเลยจริง
พริกนี้
ลองรสมะนาว มะนาวสองลูกอะ
เดี๋ยว
มะนาวลูกเดียว ไม่ตัดที่ ไม่ต้องใส่ลูกเดียวไม่ใส่เทียนเป็นลูกเดียวเลย ไอ้ก็ขาวเลย
เอาใส่มันเลยพัก พักมาใส่
ปัก
ใส่รวมมาเลยใช่ไหม
ใส่มาเลย เอาไปใส่มาม่า
เดี๋ยวมาก่อน
ไม่ใส่มาม่าก่อนเลย เดี๋ยวผมใส่มาม่าไปก่อน ไปเลยคุกคุกคุก
ว้าว แบบนี้บังก็ต้อง
ไม่รู้อ่ะ ถ้าไก่สุดมัน ใส่มาแล้วก็เราคลุกเคล้า
ไม่ค่ะ
ไก่ครับ ไก่ยอให้เข้ากันนะ แล้วก็ ทีหลังเราก็ใส่พวกผักชี ต้นหอมแล้วก็หัวหอมไปใส่ทีหลังไป
เข้านะ เข้านะ
เข้าแล้ว
เข้าแล้ว
ยัง ไก่เดียว เอาใส่นะ
เนี่ยเข้าแล้ว
เนี่ยลาบมาม่าไง แล้วก็ใส่เครื่องที่เลือกไปเลย หัวหอมผักชีใบเลื่อยแล้วก็ <coughs> ต้นหอมครับ ก็คลุกเคล้าอีกทีครับ
อืมอืมอะไรนะ ได้ไหมได้ไหม
นี่ก็เป็น
เราไม่ชิมดูที่ยัง
ชิม
ลองชิมดู
นี่เป็นออกมาเสร็จแล้วครับเรียบร้อย นี่ก็เป็นลาบมาม่าครับ หน้าตาประมาณนี้ ถ้าเรารู้สึกว่าลาบเราแห้งเราก็ใส่น้ำซุปเราได้ครับ ครับมันลาบมาม่าของเราก็เสร็จแล้วหน้าตาเป็นอย่างนี้แล้ว เดี๋ยวลองชิมดูครับ ไม่ชิมเลยกินเลยครับ จะหอมข้าวคั่วมากกว่า พอแล้ว เนี่ยข้างนอกเราจะมีครับมันเป็น ขมิ้นอะไรขมิ้นชัน หมักเครื่อง ถั่วฝักยาว หมักขี้นก มันก็ เครื่องพวง แล้วเครื่องพวง เดี๋ยวผมขออนุญาตกินก่อนนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของผมนะครับวันนี้ก็อนุญาตกินก่อนนะครับนี่ครับแค่นี้ครับ ครับสวัสดีครับ